คำนั่งน้ำมีหลาหน่อยนะครับมื้อเช้านี้นะครับ หลังจากที่เลิกจาก งานแสดงที่เครื่องในอุบลนะครับเนาะกลับมาฮอดบ้านมาฮอดก็ <laughs> มีเรื่องให้ขำโลดมีเรื่องให้หัวเราะโลดนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่า เรื่องของเรื่องคือว่าเพิ่นบ่ฮู้นะครับอีหลาน้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เพิ่นเอาไปแช่ในตู้เย็นนั่นมันคือสบู่นะครับเนาะผู้ที่ไปเปิดพ้อก็คือแม่หน่อยนะครับ ความฮาเลยบังเกิดก็คืออ่าแม่หน่อยไปเปิดพ้อแล้วก็ถามว่าผู้ใดเอามาแช่นี่ นะครับอีหลาก็ว่าอีหลาเอามาแช่เอ่อเป็นหยังจึงเอามาแช่ <laughs> อีหลาอีหลาก็บอกว่า มันคือขนม <laughs> โอ้ยเอออีหลาว่ามันคือขนมแม่หน่อยแห้งหัวไป <laughs> นะครับ เอ่อที่จริงมันคือสบู่ยี่ห้อหนึ่งเนาะครับเนาะเอ่อคนสมัยซุมื้อนี่ จะไม่ค่อยรู้จักหรอกอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ คือกะอ่าเพิ่นบ่ค่อยบ่บ่ค่อยใส่กันนะครับเนาะแต่คนสมัยเก่าคือจังรุ่นผมรุ่นอ่าผมหรือหลังก็ผมจักหน่อยหรือก่อนผมจังซี่สิฮู้จักนะครับ แล้วก็ใส่กันดีนะครับ แต่สมัยใหม่ๆนี่เพิ่นก็มีฮู้จักอยู่แต่ก็สิบ่ค่อยบ่ค่อยฮู้จัก กันขนาดนี้นะครับก็ <laughs> พอแต่แม่หน่อยไปอ่านฉลากแห่งห้าแห่งขำก็เก่าคืออ่าอิหยังก็อ่าใช้กำจัดแบคทีเรีย <laughs> แห้งหัวบาดนี้ <laughs> นะครับอีหลาเข้าใจว่ามันเป็นเอ่อ อ่าขนอนะครับเนาะก็เป็นความเข้าใจเป็นความอันซื่อใส่ซื่อของเด็กเนาะของเด็กหน่อยเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอ่าสิ่งนี้คือหยังเพราะว่าหยังเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้อ่านฉลากหรือว่าบ่ได้อ่านข้างกล่องว่ามันคืออิหยังเนาะแล้วเพิ่นก็โดยความหวังดีนั่นแหละก็เลยไปแช่ตู้เย็นไว้จังแซ่บแล้วว่า <laughs> แม่หน่อยว่าโอ้ยขนอก่อนนี่กินได้หมดบ้านนะครับ <laughs> นะคำว่าหมดบ้านคำเป็นภาษาอีสานคือว่าความหมายก็คือกินหมดอ่าเว้าง่ายๆคือเฮ็ดใส่แกงใส่หยังนี่กินได้หมดทั้งหมู่บ้านจังซี่นะแกงในหม้อใหญ่ต้มในหม้อใหญ่เลย <laughs> ก้อนหนึ่ง <laughs> โอ้ย พอชนมึงครับว่าซั่นนะ นี่ล่ะคือสิ่งที่ อ่าอีหลาเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่แล้วก็ทุกคนที่ติดตามอีหลาได้มึงอ่าคลิปอีหลาได้หัวได้ได้หัวได้อารมณ์ดีได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนำนะครับก็เฮ็ดให้อ่าสุขภาพ แข็งแรงสุขภาพดีไปนำนะครับบ่ต้องเครียดนะครับยิ้มจังซี่ล่ะดีแล้วนะครับบ่ต้องไปซีเรียสดอกนะครับอ่ามันเป็นอิหยังก็มันเป็น อ่ายาบำรุงใจของ เอฟ ซี แฟนคลับ <laughs> อืม โอ้ย ว่าชนมึงก็หัวหล่อนะครับเนาะมันเป็นอหย่างก็เป็นถ้าถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่า อ่าเพิ่นตั้งใจเฮ็ดก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะ <laughs> นะครับนี่แหละคือสิ่งที่อ่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่น อ่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหล่าน้อยก็ย้อนแนวนี้ล่ะคือมันเป็นอีหยังล่ะเพิ่นว่าความรักอ่าการแสดงหรือ หรือหรือว่าการกระทำที่มันใสซื่อใสบริสุทธิ์นะครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องว่าหันลมมันตีตีขึ้นนะครับ บ่ได้เป็นการดัดจริตบ่แม่นหยังนะครับ นี่คือแสดงออกมาจากใจจากข้างในอีหล่าก็คือว่าบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้นั่นล่ะนะครับบ่ได้ไปเสแสร้งแกล้งทำเนาะนี่ล่ะดีแล้วล่ะลูกหลานเอ้ยนะครับพ่อแม่ก็สิได้หัวเราะไปนำนะก็สิได้หยังได้หัวได้อ่าได้เว้าถึงได้ในทางในทางสิ่งที่ดีนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่ที่เฮ็ดให้พ่อให้พ่อแม่ได้หัวแต่เช้า <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ก็พ่อชลกับลาพี่ลาน้องไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ